Feeling ไปขออนุญาตนั่งพูดด้วยนะเพราะว่าพี่ก็ไม่หล่อยืนขึ้นก็มีประโยชน์อะไรนะ ก็คือว่าบางทีเนี่ยพยานโจทก์เขาตอบคำถามเนี่ยเป็นประโยชน์กับฝ่ายจำเลย นึกออกไหม พยานโจทก์ตอบคำถามเป็นประโยชน์ฝ่ายจำเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะถามค้าน เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเราต้องค้านเพื่อทำลายน้ำหนักคำพยานแต่พอเขาไปตอบแล้วมันเข้ากับมันเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยเราก็จะต้องเลือกคำถามค้านละ ใช่ไหมเพราะว่า ถามค้านไม่ได้หมายความว่าไปถามให้เขาเล่าเหตุการณ์เดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปถามกันว่าเขาเบิกความเหมือนเดิมถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักคำพยานบางทีเขาเบิกความเฮ้ยเป็นประโยชน์กับเรามากๆอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งมากจนกระทั่งจำเป็นไม่ต้องถามค้านเลยก็ได้ นะสำหรับทนายที่ มีเรียกว่ามีฝีมือถึงระดับหนึ่งพี่ก็เคยเจอบ้างที่เรียกว่าไม่ค้านอีกฝ่ายหนึ่งเลยก็มีแต่ปกติแล้ว เขาก็จะค้านกันนิดๆหน่อยๆเป็นพิธีว่าตรงไหนที่มันสามารถเสริมน้ำหนักตัวเองได้นะแต่นี่ไม่ได้หมายความว่า เดี๋ยวก็ถามน้องก็ถามตามสคริปต์ที่เตรียมมากันเป็นนั่นแหละแต่ว่าอยากอธิบายถึงว่าเนี่ยบางครั้งพยานเบิกความเนี่ยพี่ตั้งใจอยู่เพื่อดูปากหมอแหละหามนานแล้วพยานอย่างเงี้ยนะ หายากหายาก เบิกความด้วยเซ็กซี่ดีเนาะ เร้าใจเร้าใจ ดูจำเลยหน้าตางี้ยังมีใจด้วยได้เนาะเรา เชิญน้องถามต่อเนี่ยเรียกว่าพยานปากเมื่อกี้ มาเบิกความได้เป็นประโยชน์กับจำเลยละเดี๋ยวเรามาดูว่าทางทนายจำเลยเขาจะถามค้านยังไงให้จำเลยเข้าคุกให้ได้เนาะใช่ครับ
คุณหมอครับ
คะ
พอจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ที่บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดจากอุบัติเหตุ
อ๋อมีความเป็นไปได้ค่ะ
แล้วบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสามารถรักษาให้หายขาดเนี่ยได้ภายในกี่วันครับ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะถ้าไม่มีการติดเชื้อก็จะใช้ระยะเวลาในการรักษาประมาณ14วันค่ะนิด
14 วันเนี่ยคือ2 อาทิตย์
ค่ะ
แสดงว่าก็เล็กน้อย
ค่ะเล็กน้อย
คุณหมอครับ ถ้าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุจริงเนี่ยก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่ร้ายแรงมากใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะไม่ร้ายแรงค่ะ
หมดคำถามครับท่าน
ค่ะท่านอัยการถามติงไหมคะ
ไม่ถามครับ
ค่ะท่านอัยการไม่ถามติงนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญพยานค่ะ ก็เชิญพยานปากสุดท้ายนะคะเข้าสืบ
ขออนุญาตไม่ให้พยานสาบานได้ไหมครับเพราะว่า พยานเป็นคลิปแล้ววันนี้ไม่ได้เตรียมคลิปมา
คุณคริสนะคะ
ตกลงไหมครับ ท่านทนายความครับ
ตกลงครับ
ตกลงครับเบลอครับ
อีกฝ่ายหนึ่งตกลงไหมคะ
ตกลงครับ
งั้นเชิญค่ะ
อ้าว
ค่ะ พยานชื่ออะไรคะ
ร้อยตำรวจเอกจู่โจมจ้องจับโจรครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
35 ปีครับ
ประกอบอาชีพ
เป็นรับราชการเป็นผู้รักสัญชาติไทยครับ
ค่ะที่ไหนคะ
ที่สน.ภูเวียงครับ
ค่ะพยานเกี่ยวข้องยังไงกับคดีนี้
เป็นเจ้าพนักงานสอบสวนครับ
ค่ะเชิญท่านอัยการค่ะ
ครับ
ครับ
เมื่อวานคุณตำรวจบอกว่าคุณตำรวจจะชื่อจิ้มจุ่ม วันนี้ตำรวจก็มาเปลี่ยนเป็นจู่โจมนะครับ คุณตำรวจครับ
ครับ
มาไงครับวันนี้แว้นมาหรือว่า
ขี่ช้างมาครับ
ขี่ช้างมานะครับ โอเคครับคุณตำรวจวันนี้แซวกันแค่นี้ครับนะคุณตำรวจนะ คุณตำรวจครับเกี่ยวกับคุณตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้ยังไงครับคุณตำรวจ
เป็นเจ้าพนักงานสืบสวนครับสอบสวนครับ
เป็นพนักงานสอบสวนนะครับตำรวจใจเย็นนะครับคุณตำรวจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับคุณตำรวจ
ครับ
คุณตำรวจครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ วันที่ 13 สิงหาคม 2553 ครับ เวลาประมาณ 1:30 น.ครับ ผู้เสียหายได้มาแจ้งความว่าได้ถูกจำเลยในคดีนี้ตีศีรษะ ใช้ค้อนตีศีรษะหนึ่งทีครับ ครับผม
แล้ว หลังจากวันนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นวันที่10ต่อมาวันที่ 14 สิงหาครับ ผมได้ออกหมายเรียกให้ผู้เสียหายมาทำการสอบสวนครับ แล้วก็
แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
วันที่ 15 ครับผู้เสียหายก็มาให้ปากคำที่สน.ครับผม
ในการสอบปากคำนี้ได้มีการดำเนินการตามกฎหมายไหมครับ
มีครับได้ดำเนินการตามกระบวนการตามกฎหมายทุกกระบวนการครับ
แล้ว หลังจากนั้นแล้วครับคุณตำรวจ
หลังจากนั้นก็เราได้ออกหมายเรียกให้จำเลยในคดีนี้มาให้ปากคำด้วยครับแต่ว่าจำเลยในคดีนี้หลบหนีครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 18 เราได้ สามารถจับกุมตัวจำเลยได้ที่บ้านของเต้เต้ครับเป็นบ้านของเพื่อนจำเลยครับ
ครับคุณตำรวจ คุณตำรวจครับคุณตำรวจรู้จักกับจำเลยมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
ไม่รู้จักนะครับ คุณตำรวจเคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับ จำเลยไหมครับ
ไม่ครับ
สบตาแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
ไม่เคยนะครับ
ไม่ครับ
หมดคำถามของท่าน
ท่านทนายจะถามค้านไหมคะ
ไม่ครับท่าน
ค่ะ ท่านอัยการคะตอนนี้หมดพยานฝ่ายโจทก์แล้วใช่ไหมคะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะสืบ
หมดพยานแล้วครับ
เชิญพยานก่อนค่ะ
อะไรครับคุณตำรวจกลับบ้านครับ
งั้นเดี๋ยวเราสืบพยานฝ่ายจำเลยต่อเลยแล้วกันนะคะทนายมีทั้งหมดกี่ปากนะคะ
สามปากครับ
3 ปากนะคะงั้นเชิญปากแรกเลย
เดี๋ยวเชิญคุณป้าสาบานตนคุณป้านับถือศาสนาอะไรครับ
ฉันนับถืออิสลามค่ะ
นับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะอิสลาม
เดี๋ยวคุณป้าเชิญสาบานตนตามศาสนาอิสลามเห็นไหมครับมองเห็นไหม
อะไร ตรงนั้นตรงนั้น ข้าพเจ้าก็สาบานต่อพระอัลลอฮ์ว่า ข้าพเจ้าจะเบิกความต่อท่านด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้นหากข้าพเจ้าความเท็จมากล่าวขอพระอัลลอฮ์โปรดจงลงโทษข้าพเจ้าหากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อท่านขอพระอัลลอฮ์โปรดตอบแทนข้าพเจ้าด้วยความดีงามทั้งหลาย
พยานชื่ออะไร
ชื่ออาจารย์นะ ชื่ออปริยะจันไร
ภาษาใต้ใช่ไหม
ค่ะ
พยานพูดภาษาไทยกลางได้ไหม
คือแหล่งกลางไม่ได้แต่ควังภาษากลางได้ค่ะ
ท่านทนายฟังออกไหมคะ
ฟังออกครับ
อายุเท่าไหร่
จันอายุ45 ปีค่ะ
ประกอบอาชีพอะไร
จะขายพักแกลาดต้นไผ่โยมค่ะ ขายพัก
ขายผักอยู่ที่ตลาดต้นพยอมครับท่าน
ค่ะ ขายพัก
ที่อยู่
จันอยู่445/5ค่ะ อยู่บ้านข้างๆกันเลยกับเนี่ยกับน้องพี่ค่ะ บ้านติดกันเลย
พยานเกี่ยวข้องไงในคดีคะ
บ้านอยู่แก่ๆค่ะ บ้านอยู่ติดกัน
บ้านอยู่ละแวกนั้นครับท่าน บ้านอยู่ติดกันเลย
เชิญทนายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณป้าครับ
จ้าค่ะ
คุณป้ารู้จักกับน้องพีไหมฮะ
รู้จักค่ะน้องพี่
คนไหนครับคนไหนลองชี้ให้ผมดูหน่อย
เนี่ยเสื้อส้มเนี่ยค่ะพ่อแม่มันก็รู้จักไหมค่ะ บ้านอยู่ติดกันเลย
จักนะครับ
ค่ะ
งั้นแสดงว่าก็ต้องรู้จักลักษณะนิสัยของน้องพีสิครับ
รู้จักค่ะเห็นตั้งแต่มันตัวเต่าเอียดค่ะตัวเต่านี้ตัวเต่าว่าโอ้ยค่ะตัว
ตัวเท่าฝาเลยครับท่าน
ค่ะ
ตัวเท่าเอียด
ตัวเต่าอิดตัวเต่าอิด
อิด
ตัวเล็กๆค่ะ
ถ้ายังไงทนายก็ช่วยแปลให้ศาลฟังด้วยนะคะ
ได้ครับท่านทนายก็ไม่รู้ <laughs> งั้นแสดงว่านอกจากน้องพีเองเนี่ยครอบครัวของน้องพีเนี่ย คุณป้าก็ต้องรู้จักต้องไหมครับ
รู้จักค่ะแม่มันก็ค่ายก้องอยู่แก่ลาดเหมือนกันค่ะ
อืม
จานไก่พักอันไก่นม
อ๋อครับ แล้วคือน้องพีกับครอบครัวเขาเนี่ย มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอะไรกันไหม
ฉันได้ยินประจำค่ะรบกันประจำเสียงดังเตือนทุกวัน กูอีกก็ รบกันทุกวันลุกเล็กลุกเล็ก3
อ๋อ
บาท8 บาทกินมั้ง
คือมีการทะเลาะกันทุกวัน
ได้ยินทุกวัน
ใช่ไหมเสียงดังสามบ้านแปดบ้าน
ดังทุกวันเลย
ใช่ไหมครับ ทุกวันเลย
ไม่ได้หลับได้นอน
ไม่เคยได้หลับได้นอนเลยครับ
ไม่ใช่ได้นอนวันวัน
ในวันเกิดเหตุนะ <laughs> ในวันเกิดเหตุนะครับวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมเอ่ย
ฉันจำแม่ในวันเกิดได้นะนะของวันนั้นนะนะวันแม่เลย
เป็นวันแม่ใช่ไหมครับ
ฉันโทรศัพท์ไปหาแม่แกนาราธิวาสอ้าว
โทรศัพท์ไปหาแม่ที่นราธิวาส
ก็เป็นวันแม่เลยฉันจำแม่นพุทธนี่
เป็นวันแม่นะครับ แสดงว่าวันที่12สิงหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นจำได้ไหม
วันแม่ค่ะ ฉันจำได้ค่ะว่าฉันตื่นขึ้นมาก็ห้องได้ยินเสียงกลางบ้านลุกลิกเสียงดังเตือนค่ะนั่นเลยก็เสียงนั่นละเลยเสียงน้องพี่เสียงบ้านนั่นเลยเขารบกันแล้ว
เดี๋ยวผมจะกลับไปนิดนึงแล้วกันวันเวลาเกิดเหตุเนี่ยกี่โมงจำได้ไหม
ผ่ายสัก5 ทุ่มได้
ประมาณ5 ทุ่มนะครับ
นั่นเลย
5 ทุ่มเนี่ยคุณป้าเนี่ยได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันใช่ไหม
ดังเตือน
แล้วยังไงต่อหลังจากนั้น
ฉันก็ยกขึ้นเลยตื่นขึ้นมาถึงไอ้ไรกันแล้วบ้านนั้นก็ทำไมไรกันที รบกันแล้วท่ะ
เขาก็เลยลบกันมั้งครับท่าน
อ๋อเขาตาโลกันเขาตาโล
อ๋อเขาทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงว่าเขาตาโลกันแล้ว
เขาทะเลาะกันเสียงดัง
ห้องเสียงดังขึ้นจันตื่น
จนคุณป้าเขาตื่นเลยครับท่าน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นต่อ
การแรกสักพักหนึ่งพอได้ยินเสียงดังหัวฉันตื่นใช่ไหม
ครับ
ปราณีแหละมาเคาะบ้านว่าไปช่วยที่ไปช่วยที่
ไปช่วยตีหัวพ่อ
ไม่ใช่ ให้ไปช่วยให้ช่วยลุงเชิดที่ว่าลุงเชิดนั่นทุบตีหัว
ช่วยลุงเซิร์ช
อะไรทุบตีหัวให้ไปช่วยตีก้องบ้านนั้นก็อยากรถเครื่องแต่จ้าขับรถยนต์
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับคุณป้ามีรถยนต์
ฉันอยากรถยนต์แหละ
ก็ไม่น่ามอไซค์ไหวนะคนนี้ ยางจะแตกครับ คุณป้าครับ หลังจากที่คุณพ่อกับคุณแม่เขาเนี่ยมาเคาะประตูบ้านแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อ
ค่ะ กับฉันแกไปเลยเพื่อนบ้านหัวแตกกัน แกไปพาไปส่งโรงพยาบาล
อ๋อไปส่งที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลไหน
ส่วนเดิม
โรงพยาบาลสวนดอก
นั่นแหละ
โรงพยาบาลสวนดอก
เขาเรียกอะไรก็มหาราชเชียงใหม่
แล้ว อ๋อใช่ใช่
อะไร
แล้วหลังจากที่ไปโรงพยาบาลต่อเนี่ยไปไหนต่อ
โบ หม้อได้จะมา
ครับ
ไปโรงพัก
ไปโรงพัก
โรงพักภูพิง
โรงพักภูพิง มันอยู่ตรงไหนครับโรงพักภูพิงเนี่ย
อยู่หน้าหมอจอนภูพิงราชนิเวศนั่นบรรลุจักไหม
รู้จักครับ
ที่ว่าพอออกหน้าหมอถึง
อันรู้จักครับเอาพยานคือ
อะไร
พยานนี่พูดเยอะจริงๆโอเคครับแล้วหลังจากนั้นไปไหนต่อไหม
กาแจ้งความไปได้สักกับกลับบ้านตรงบ้าน
กลับบ้านเลยไม่ได้ไปไว้ไหนแล้วใช่ไหม
ไม่เวะกลับบ้าน
หมดคำถามครับท่าน เดี๋ยวอยู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวท่านอัยการจะมาสักค้าน
เร็วเร่งนักเนียนเร็วนี่
แป๊บ แป๊บเดียว
เจ็บคอ
แป๊บเดียว
ท่านอัยการจะถามค้านไหมคะ
ถามครับ
เชิญค่ะ
ท่านทนายความ อันนี้แกล้งผมหรือเปล่า ไม่ได้แกล้งนะครับ
แต่อันนี้ ใครล้างแต่ถ้าว่าดีกันนะ
เดี๋ยวผมจะถามคุณป้าเล็กน้อยนะครับ
นิดเดียว
อ่า
เล็กๆน้อยจริง
อย่า
เทียบไปใกล้พักเหลาเทียบโน่น
คุณป้าอย่ายิงครับไม่ทัน คุณป้าค่อยๆค่อยๆพูดเนาะคุณป้าไทยกลางออกเนาะ
ฟังโอ้
โอเค
ฟังรู้เรื่อง
เรื่องด้วยนะ
แต่เล่งไม่ได้แต่ว่าเล่ง
แรงไม่ได้เลย